กลับเข้าสู่เบรกที่ สอง นะคะเบรกนี้ค่ะอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ
ครับ
มาให้กำลังใจผลงานของทางช่อง
อืม
สามค่ะ
ครับ
ที่เข้าชิงรางวัลนะคะ ในงาน Content Asia Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ ช่อง สาม ของเรานะคะ ชิงหลายสาขาด้วยกันละค่ะ Content Asia Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ จัดขึ้นโดย Content Asia ค่ะ ผู้นำสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัลต่างประเทศนะคะ เพื่อมอบรางวัลยอดเยี่ยมเป็นกำลังใจให้กับบุคคลในแวดวงบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง โดยปีนี้นะคะ ผลงานจากช่อง สาม เข้าชิงด้วยกันทั้งหมด เจ็ด สาขาด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ละครสายลับลิปกลอสนะคะ เข้าชิงสาขา Best Asian Comedy Show ส่วนละครรากแก้วค่ะ เข้าชิงสาขา Best แอล จี บี ที คิว พลัส Program Made in Asia นะคะ ต่อด้วยสาขา Best Female Lead in a ที วี Program Series Made in Asia ได้แก่พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ ในบทคุณนายหงจากละครเรื่องสาบซ่อนรัก ต่อด้วยสาขา Best Supporting Actor in a ที วี Program Series Made in Asia ได้แก่คุณบอลกำมันนะคะ ในบทชนุดจากละครที่สุดของหัวใจค่ะ
ส่วนสาขา Best Director of a Scripted ที วี Program นะครับ ผู้ที่เข้าชิงก็คือ พี่แอ้วอำไพพรนะครับ จากละครคือเธอ
ค่ะ
นอกจากนั้นคือเธอยังเข้าชิงอีกหนึ่งสาขาครับ คือสาขา Best Original Song for an Asian ที วี Program or Movie นะฮะจากเพลงคือเธอครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสาขานี้ยังมีเพลงประกอบละครช่อง สาม ได้เข้าชิงอีก สอง เพลง ก็คือเพลงฉันยังคิดถึงประกอบละครภูตแม่น้ำโขง แล้วก็เพลงอาทิตย์รำพันจันทร์รำพึง ประกอบละครลายกินรีครับ ส่วนสาขาสุดท้ายก็คือสาขา Best Current Affairs Program for a Single Asian Market นะฮะ ได้แก่รายการข่าว สาม มิติครับ ก็สามารถร่วมลุ้นทุกๆ รางวัลในงาน Content Asia Award สองพันยี่สิบสาม
ครับ
ไปพร้อมๆกันแบบสดๆ นะฮะในวันพรุ่งนี้แล้วพฤหัสที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา สอง ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ ผ่านทาง Facebook Live Content Asia ครับ
รอลุ้นกัน
ส่งใจไปช่วยเยอะๆเนาะแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะขอได้
อืมครับ
ค่ะ
หลายรางวัลเลยนะครับ